กฎหมายของการคุ้มครองผู้บริโภคด้านโฆษณานะครับก็จะมีพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะครับปีพุทธศักราช 2522 นะครับซึ่งมาตราที่ใช้หลักๆที่จะทำต่อการคุ้มครองผู้บริโภคก็คือมาตรา 22 นะครับซึ่งมาตรา 22 ของพรบคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยพูดถึงว่าเรื่องของการโฆษณาที่จะต้องไม่เป็นเท็จนะครับไม่เกินจริงแล้วก็ไม่ทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดในสาระสำคัญซึ่งพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคไม่ได้ห้ามผู้ประกอบธุรกิจในเรื่องของการทำการโฆษณาแต่ห้ามอยู่แค่3ข้อคือว่าการโฆษณานั้นจะต้องไม่สื่อในเรื่องของการโฆษณาที่เป็นเท็จนะครับหรือว่าเกินจริงหรือทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิดในสาระสำคัญถ้าผิดตาม3ข้อนั้นก็ถือว่าผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะครับปี 2522 ซึ่งพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคก็มีกฎกระทรวงนะครับอยู่2ฉบับด้วยกันก็คือกฎกระทรวงฉบับที่5และกฎกระทรวงฉบับที่7นะครับที่ออกในปี 2534 ซึ่งเป็นเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคในเรื่องของการลดแลกแจกแถมเสี่ยงโชคชิงรางวัลนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ผู้ประกอบธุรกิจก็นิยมนะครับในการที่จะให้ส่วนลดหรือว่าแจกแถมหรือว่าชิงโชคกับผู้บริโภคมากขึ้นซึ่งอาจจะทำให้เกิดการละเมิดสิทธิผู้บริโภคซึ่งกฎหมายหลักจริงๆก็จะเป็นอยู่3ฉบับนี้นะครับ